ตัวนี้มอเตอร์ของ lg smart inverter นะครับ ก็ สาเหตุที่ บอร์ด หลัง ตรง ไอ พี เอ็ม นะครับที่ระเบิดนะครับที่พบระเบิดบ่อยๆนะครับ ก็มันอาจจะเป็นสาเหตุมาจากจุดนี้ นะครับมันไม่ได้เสียของมันเองนะครับ ตึงไหม ไม่ค่อยตึงนะเหมือนปกติเลยนะครับก็ ตัวนี้ ถ้ามันเสียของมันเองก็อาจจะมีนะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่มี มันจะมีสองรุ่นนะรุ่นที่ที่ไม่มีฝาไม่มีรูตรงนี้นะครับกับ กับรุ่นที่มีรูลูกปืนตรงนี้นะครับ ก็สังเกตว่าตรง ตรงเหล็กหรือตรงตูดตรงเนี้ยมันมีคราบหนู อยู่แบบอันนี้เลยนะครับอย่างเยอะเลยนะครับหนูเข้ามานอนหนูเข้ามาทำรังอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตัวตัวนี้ ตัว เครื่องตัวนี้คือ ไอ พี เอ็ม ระเบิดเลยนะครับลูกค้า ซื้อมาใส่ก็ ระเบิดเหมือนเดิมนะครับซื้อมา ตัวเก่าเออตัวตัวเทียบมาใส่ก็ ก็เป็นเหมือนกันนะครับตัวใหม่ ตัวเดิมตัวใหม่ก็อาการเดียวกันกระจุยเลยนะครับ ไอ พี เอ็ม นะ ตรงนี้นะครับ มีพี่คนหนึ่งแนะนำมาว่า ไปแกะดูตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามัน มันอาจจะเป็นที่ข้างในนะครับ ก็ที่ผมดูที่ผมเช็คตอนแรกก็คือ ผมสงสัยว่าสายมันขาดเฉยๆนะครับแล้วมันมันระเบิดนะครับ แต่ว่าตัวนี้สาย สายมันไม่ได้ขาดนะแต่ว่ามันยังแบบติดบ้างไม่ติดบ้างนะที่ที่เช็คจากมิเตอร์นะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมา แนะนำพอดี นะครับ ว่าดูตรงนี้มันอาจจะเสียเนี่ยจริงๆด้วยนะครับ มันเสียที่ขั้วเลยนะครับไม่ได้เป็นที่สายไฟ สายไฟค่อนข้างใหญ่นะ <laughs> ผมก็ว่ามันขาดได้ไง เดี๋ยว น่าจะซ่อมได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการซ่อมตรงนี้แหละ จะต้องขูดตรงนี้ก่อนขูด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 นะเจอทองแดงทำความสะอาดก่อนแล้วก็ บักกรีใหม่ มันจะต้องบักกรีเลย ครับแจ็คนี้ไม่เอาละน่าจะไม่เอาละ บักกรีข้อสายออกมาเลยนะครับแล้วก็พอกเก่า เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ เนี่ยเหล็กนี้ยังใช้ดีนะไม่ไม่ดังนะ มาถ่ายให้ชมนะครับ บางทีตัว ไอ พี เอ็ม เสียเนี่ยระเบิดนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อบอร์ดมาใส่แล้วมันจะใช้ได้นะ ต้องต้องเช็คก่อนว่ามันที่มันเสียที่มัน มันระเบิดเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ มันเสียของมันเองหรือว่ามันสายช็อตสายขาดมอเตอร์ช็อตเงี้ยถังติดหมุนไม่ไปอย่างเงี้ยถังตึง นะครับทำให้ตัว ตัวมอเตอร์ตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยมันทำงานหนักทำให้ร้อนกว่าปกติมันก็จะพัง พังพังเร็วพังง่ายนะครับ ซึ่ง ถ้าจริงๆถ้าเจอจังหวะที่มัน มันใช้ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่เป็นไม่เป็นเยอะหรือว่า จังหวะที่มันมันไม่เป็นนะมันใช้ได้ถ้าเราซื้อไอ้ตัวไอ้อะไรเมนบอร์ดเมนบอร์ดมา มาใส่นะครับ แล้วก็ มันใช้ได้นะเผอิญว่ามันใช้ได้นะครับ แต่ว่านะครับ เราใช้ไปนะครับสำหรับ เครื่องลูกค้า มันอาจจะต้องตีกลับนะครับ เพราะว่ามันมันต้องเช็ค ให้ละเอียด นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ <laughs> ตัว ตัวบอร์ดมันแพง ตัวรุ่นนี้บอร์ดมันแพงด้วยนะครับระเบิดทีซ่อมไม่ได้เลย นี่นะ ตัวมอเตอร์ก็ พันกว่าบาทมั้งนะครับ ตัวใหม่ มอเตอร์ก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเทียบกับของพวกฮิตาชิพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำตรงนี้ไว้เนี่ย มันหนูมันเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยได้ หรือว่าแมงสาบเข้าไป มดเข้าไปก็จบละ นะ เป็นจุดอ่อนในรุ่นนี้ ที่มีรูตรงเนี้ยถอดเปลี่ยนได้นะ ตัวเนี้ย ลูกปืนเนี่ยถอดเปลี่ยนได้ถ้าเสียงดังนะครับแต่ว่ามันถ้ามันติดนะ แต่ตัวข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าก็เปลี่ยนได้นะลูกปืนนะ แต่ต้องใช้ ไฮดรอลิกนะครับหรือว่าตัวอัดแรง นะครับทำเอาใช้ นี่นะ ไปร้านก็ได้ง่ายดี ใช้ไม่แรงก็ได้ โมเอานะครับ อัดต้องอัดต้องเอาบูทออกก่อน แล้วค่อยค่อยถึงจะเอาลูกปืนออกได้ ถ้าลูกปืนหน้าเสียนะ ถ้าใครซ่อมบ่อยก็ควรจะมีไว้เนาะ มันไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เปลี่ยนแค่ลูกปืนมันก็ได้ บางทีแค่ลูกปืนดังนะ ชึบอืมโอเค เดี๋ยวซ่อม ผมถอดซ่อมตัวนี้ก่อน